รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ สัปดาห์นี้สายชั้นอนุบาลสองของเราคุณรูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาชีพในฝันเออาชีพในฝันนั้นเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเราไปเริ่มเรียนรู้เรื่องที่หนึ่งเรื่องชื่ออาชีพต่างๆค่ะค่ะ ต่อไปเราจะมาดูสิคะว่าอาชีพต่างๆนั้นมีอะไรกันบ้างคุณครูจะยกตัวอย่างเช่น p oliceman ตำรวจ farmer ชาวนา teacher คุณครู nurse น,นางพยาบาล doctor หมอ หมดแค่นี้นะคะคุณครูยังมีตัวอย่างชื่ออาชีพต่างๆอีกค่ะเช่น <I am. S 1> student นักเรียน f a r m e นักดับเพลิง pilot <am. S 1> นักบิน soldier ทหาร chef พ่อครัวทั้งหมดนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะยังมีอาชีพอ,อื่นอีกมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆด,ดูสิคะว่าเด็กๆอยากจะเป็นอาชีพอะไรต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่2เรื่องหน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพกันคะ่ะหน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพนะคะให้เด็กๆด,ดูชุดแต่งกายของแต่ละอาชีพตามรูปภาพได้เลยคะ่ะ ยกตัวอย่างตำรวจนะคะหน้าที่ของตำรวจก็คือผู้รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน 2. ทหารปกป้องชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนและประชาธิปไตยให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ 3. หน้าที่ของคุณครูสอนให้เด็กเรียนมีความรู้มีความสามารถสอนให้เด็กเป็นคนดีคิดดีแล้วก็ทำดีค่ะ 4. นักเรียนนักเรียนมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นผู้มีระเบียบวินยัยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีต้องให้ความคเคารพเชื่อฟังบิดามารดาผู้ปกครองและครูอาจารย์ค่ะ 5. หมอหมอมีหน้าที่รักษาโรคและความผิดปกติของร่างกายจิตใจสั่งยาให้การรักษาและความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ 6. นางพยาบาลนางพยาบาลมีหน้าที่ดูแลสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยพยาบาลเป็นผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดค่ะ 7. นักดับเพลิงนักดับเพลิงมีหน้าที่ป้องกันไฟไหม้และดับไฟเมื่อมีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นค่ะ 8. นักบิน การนำผู้โดยสารส่งไปยังที่หมายให้ปลอดภัยโดยทำให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายและตรงเวลาค่ะ 9. พ่อครัวพ่อครัวมีหน้าที่ทำอาหารและคิดเมนูใหม่ๆเพื่อให้ถูกใจลูกค้าและถูกหลักอนามัยคะ่ะ 10. ชาวนาชาวนามีหน้าที่ทำนาปลูกข้าวให้กับคนไทยและส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่3เรื่องสถานที่ใช้ปฏิบัติงานเด็กๆลองสังเกตนะคะสถานที่ใช้ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีนัพ้นแตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างตำรวจสถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือสถานีตำรวจค่ะส่วนทหารสถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือค่ายทหารค่ะ มาดูคุณครูกับนักเรียนนะคะคุณครูนะคะสถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือโรงเรียนส่วนนักเรียนนะคะสถานที่ปฏิบัติงานก na. ็คือห้องเรียนหรือว่าโรงเรียนนั่นเองค่ะคุณครูกับเด็กนักเรียนก็จะอยู่ในสถานที่ปฏิบัติงานเดียวกันนะคะต่อไปเรามาดูหมอกับพยาบาลกันค่ะสถานที่ใช้ปฏิบัติงานของหมอกับพยาบาลนั้นจะใช้ที่เดียวกันก็คือ โรงพยาบาลนั่นเองค่ะนักดับเพลิงสถานที่ใช้ปฏิบัติงานก็คือสถานีดับเพลิงค่ะนักบินสถานที่ปฏิบัติงานก็คือสนามบินนั่นเองค่ะพ่อครัวสถานที่ใช้ปฏิบัติงานเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากห้องครัวหรือศูนย์อาหารในสถานที่ต่างๆค่ะ ชาวนาสถานที่ใช้ปฏิบัติงานของชาวนาก็คือทุง่งนากว้างๆค่ะเด็กๆลองสังเกตนะคะว่าสถานที่ใช้ปฏิบัติงานของแต่ละอาชี้นแตกต่างกันออกไปเพราะว่าหน้าที่ของแต่ละอาชี้นไม่เหมือนกันแต่ที่สำคัญก็คือทุกอาชีพก็ล้วนสำคัญกันหมดค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่4เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของแต่ละอาชีพอาจจะมีความคล้ายคลึงกันก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นตำรวจเครื่องมือที่ใช้ก็คือกุญแจมือนะคะหรืออาจจะมีการพกปืนบ้างเป็นบางครั้งที่สถานการณ์มันฉุกเฉินค่ะ ทหารเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของทหารก็คือปืนนั่นเองค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของคุณครูและนักเรียนนะคะก็จะมีความคล้ายคลึงกันยกตัวอย่างเช่นของคุณครูนะคะก็จะมีกระดานดำปากกาหนังสือแล้วก็สื่อต่างๆเอาไว้สอนเด็กค่ะส่วนนักเรียนนะคะก็จะมีกระเป๋าหนังสือดินสอแล้วก็ดินสอสีเป็นต้นค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของคุณหมอแล้วก็นางพยาบาลนะคะก็จะมีความคล้ายคลึงกันยกตัวอย่างเช่นหูฟังคลื่นหัวใจนะคะแล้วก็เข็มฉีดยาแล้วก็ยาน้ำยาเม็ดยาต่างๆค่ะซึ่งยานะคะจะแจกให้กับผู้ป่วยโดยรับคำสั่งมาจากการวินิจฉัยโรคของหมอนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของนักดับเพลิงยกตัวอย่างเช่นถังดับเพลิงรถน้ำเข็นน้ำดับเพลิงค่ะนักบินเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็คือเครื่องบินลำใหญ่นั่นเองค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของพ่อครวัวยกตัวอย่างเช่นกระทะตะหลิวแล้วก็อุปกรณ์ในห้องครัวทั้งหมดเลยค่ะ ชาวนาเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของชาวนานะคะยกตัวอย่างเช่นจอบแล้วก็ปุ๋ยนั่นเองค่ะเด็กๆลองสังเกตด้วยนะคะว่าเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของแต่ละอาชีพนั้นแตกต่างกันออกไปอีกแล้วค่ะซึ่งอาชีพแต่ละอาชีพนั้นก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่5เรื่องความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพต่างๆค่ะต่อไปเรามาดูความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพต่างๆกันค่ะ ความรู้สึกที่ดีของบุคคลที่มีต่ออาชีพต่างๆเห็นคุณค่าและความสำคัญของอาชีพต่างๆซึ่งความรู้สึกดังกล่าวจะเป็นตัวกำหนดให้เด็กๆนะคะแสดงพฤติกรรมที่ไม่แนวโน้มตอบสนองต่ออาชีพที่ตัวเองชอบค่ะไม่ว่าจะเป็น อาชีพอะไรเด็กๆก็ต้องให้เกียรติและให้ความสําคัญของอาชีพต่างๆให้เท่าเทียมกันนะคะเพราะทุกอาชีพนั้นสําคัญหมดและจงยึดในอาชีพที่สุดจริตได้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูมีสละและวรรณยุกต์ไทยมาให้เด็กๆได้ท่องจำกันด้วยนะคะถ้าเด็กๆคนไหน ที่อยากรู้ว่าสละและวรรณยุกต์ไทยนั้นมีรูปร่างลักษณะอย่างไรออกเสียงอย่างไรเราไปเริ่มอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะสระอะสระอาสระอิสะระอีสะระอึสระอือสระอุสะระอู สระเอสระเอสระแอสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระเอสระเอสระเอยสระเอะ สระเอือสระเอือสระอ้วสระอัวหรือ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 สระอําสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มะลายสระเอามาดูวรรณยุกต์กันมั่งนะคะวรรณยุกต์นะคะได้แก่ ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตาวาค่ะเด็กๆลองสังเกตภาพนะคะแต่ละภาพของสระนั้นจะมีสีที่แตกต่างกันใช่ไหมคะคุณครูจะบอกให้เทคนิคง่ายๆนะคะให้เด็กๆช่วยกันจำ สระเสียงสั้นนะคะจะมีรูปภาพสีชมพูค่ะส่วนสีฟ้าจะเป็นสระเสียงยาวสีเขียวจะคือวรรณยุกต์นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสระและวรรณยุกต์ไทยออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะรูปร่างลักษณะก็จำง่ายให้เด็กๆนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมฝึกฝนการอ่านสาระและวัรนยุคต์นะคะบ๊ายบายค่ะค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมฟังคำศัพท์อาชีพต่างๆมาให้เด็กๆได้ดดลองเล่นกันด้วยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ p oliceman p oliceman Policeman Farmer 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 Fireman Fireman. fireman fireman pilot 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 Soldier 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 ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็มีเพลงอาชีพในชุมชนมาฝากลูกเด็กกันด้วยนะคะ หลังจากที่ฟังเพลงจบแล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึงหัดที่คุณครูได้มอบหมายและในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019นั้นเด็กๆก,ก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะเพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดโรคภัยให้เจ็บนั่นเองค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้บ๊ายบาย ชุมชนที่ฉันอยู่มีคุณครูคอยสอนหนังสือบ่วยไข้ก็ไปรักษากับคุณหมอและพยาบาลทาหารและตำรวจคอยดูแลความปลอดภัยชาวนานและชาวไรปลูกพืชทน กิชุมชนที่ฉันอยู่มีคุณครูคอยสอนหนังสือบ่วยไข้ก็ไปรักษา all the